นำเลยนะครับ วันนี้ผมมีชุด Headshot นะครับชุด Headshot เนี่ยเป็นชุดที่กำจัดโรคได้หลากหลายนะครับกำจัดโรคได้ทุกตัวตัดวงจรโรคได้ทุกอย่างนะครับตัวนี้ออกฤทธิ์ทั้งคุมและกำจัดโรคพืชสามารถยับยั้งการเกิดสปอร์และกำจัดเส้นใยเชื้อรานะครับตัวนี้หลังพ่นเนี่ยจะช่วยควบคุมโรคได้ทุกตัวเลยครับจะได้ง่ายว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนึกถึงชุด
ครับ
Headshot ได้เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับโหวันนี้พี่ยามพีชีพหน่วยกล้าตายมาอยู่กับอัศวินปานโชว์ต้นทุเรียนที่
สวัสดีครับ
พี่ยามก็เอาไม่อยู่ แต่ต้องบอกว่าปัญหาของโรครากเน่าโคนเน่าอ่ะเจอกันทุกแปลงเลย
ใช่ครับ
เชื่อไหม บางแปลงอ่ะอายุ6 ปีเอง10 ไร่อ่ะไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
รักษาไม่ทันของพี่ยามเนี่ยรักษาไม่ทันนะก็โดนไป2 ต้น คือคำว่ารักษาไม่ทันเนี่ย หนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยมันก็อ่อนแอนะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย ในมุมของพี่ยามเองที่เจอในแปลงคือว่าเกษตรกรรักษาช้าไปหรือว่าตื่นตัวช้าไปจริงๆพวกเชื้อรามันต้องเตรียมรับมือ แล้วยิ่งสภาพฝนตกตลอดหรือว่าแปลงเราน้ำท่วมตลอดเนี่ยมันยิ่งมีโอกาสเป็นเชื้อราได้มากเลยนะ
ใช่ครับ
ครับองค์ประกอบในการเกิดโรคเนาะต้องพูดถึงสามเหลี่ยมแห่งการเกิดโรคมันก็มีเชื้อโรคมีต้นพืชแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม อันที่สี่คือเวลาที่เชื้อมันจะมาสัมผัสกับ ต้นไม้ของเราสี่อย่างเนี้ย จำเป็นที่ชาวสวนจะต้องทำความเข้าใจนะครับ หลักการในการป้องกันกำจัดเชื้อรานะ เขาก็บอกว่า1คุณจะต้องพยายามรักษาสภาพแวดล้อมให้ได้2ต้องสำรวจให้ไวทุเรียนเนี่ย รารากเน่าโคนเน่าชอบมากเลย
ใช่ครับ
แล้วเป็นเนี่ย15 วันเองไปแล้ว
รากเน่าโคนเน่านี่เป็นโรคสามัญประจำสวนเลยครับ
คราวนี้เนี่ยเวลาที่พี่ยามไปคุยกับเกษตรกรเนี่ยก็จะถามว่าพี่ยามแนะนำกลุ่มยาที่มันใช้ในการป้องกันกำจัดตัวโรครากเน่าโคนเน่า ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่ยามก็จะพูดถึงตัวพื้นฐานเลยฟอสเอทิลอลูมิเนียม หรือว่ากรดฟอสฟอนิกแมนโคเซปพวกนี้แต่ปัจจุบันเนี้ยพี่ยามว่ามันมีอะไรที่มันดีกว่านั้นแล้วก็เร็วกว่านั้นโดยที่ราคาก็ไม่ได้แรงกว่ากันเท่าไหร่คลิปเนี้ยมาชวนอัศวินปานคุยว่า เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเราจะป้องกันเนี่ยหลักการนี่คือเราต้อง ทำทั้งต้นทั้งดินเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
จริงๆการดูแลรักษาต้นทุเรียนนะครับเราควรจะดูแลแบบ ตั้งแต่ยอดจนถึงดินนะครับบางคนอ่ะบางสวนเนี่ยอาจจะมองแค่ว่าดูใบดูกิ่ง
ครับ
ดูโคนนะครับแต่ลืมไปเลยว่าเนี่ยใบที่อยู่ตรงนี้เจอฝนช้าล้างเชื้อราก็ลงมาอยู่ที่ดินด้วย
ใช่
ซึ่งดินเนี่ยเป็นแหล่งเพาะเชื้อของไฟทอปเทอร่าได้อย่างดีเลยเพราะเชื้อไฟทอปเทอร่าเนี่ยสามารถเพาะตัวหรือฟักตัวอยู่ในดินได้
ครับ
ดังนั้นจุดอีกจุดหนึ่งที่ เป็นของต้นแต่อยู่ติดกับดินที่สุดคืออะไรครับไม่ใช่โคนต้นนะครับแต่ว่าเป็นรากของทุเรียนด้วย
ใช่
บางทีเราลืมไปว่าเราอ่ะไม่ได้ขุดดินลงไปดูที่รากแล้วเราก็ลืมนึกถึงตรงจุดนี้ไปเลยดังนั้นทุกครั้งที่มีการ รักษาต้นทุเรียนอ่ะ
ครับ
อย่าลืมว่าเราควรจะดูแลที่ดินหรือรากด้วยนะครับ
ครับเพราะว่าอย่างที่เล่าเนาะฟอยทิลอลูมิเนียมหรือว่ากรดฟอสฟอนิกเราก็เอามาฝังเข็มฉีด
ใช่ครับ
เพื่อขึ้นไปต้นหรือสมัยก่อนเวลาที่มันเป็นแผลก็เมทาเล็กซิลขูดแล้วก็
ใช่ขูดแผลแล้วก็ทา
ทา หรือสมัยใหม่หน่อยนึง เราก็จะใช้พีชานอลอะ
ครับ
ไดฟิโนโคนาโซลบวกโพพิโคนาโซลซึ่งมันเก่งพวกราที่มาทางใบมากเลยนะ
ครับ
แต่สภาพปัจจุบันที่ในสวนเราเจอครับราเนี่ยบางทีไม่รู้มันแค่ไฟท็อปอย่างเดียวป่ะ
จริงๆยาเชื้อราเนี่ยสามารถกำจัดได้หลากหลายเพียงแต่ว่าบางทีอ่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าที่ต้นกิ่งหรือใบเนี่ยมันเป็นโรคอะไรกันแน่ซึ่งปัจจุบันอ่ะโห
โอ้ ครับ
โรคหลายๆโรคกลายเป็นโรคสามัญประจำสวนไปแล้วเหมือนกันอย่างเช่นพิเทียมฟูซาเรียมหรือราสีชมพูนะครับนอกจากไฟทอปเทอร่าเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ก็มาได้เช่นกันบางทีเราไม่รู้หรอกเป็นอะไร บางทีเราเอาอาการ ไปพูดผ่านปากของเรากับร้านค้าร้านค้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร
ครับ
ดังนั้นแนะนำเลยนะครับวันนี้ผมมีชุด Headshot นะครับชุด Headshot เนี่ยเป็นชุดที่กำจัดโรคได้หลากหลายนะครับกำจัดโรคได้ทุกตัวตัดวงจรโรคได้ทุกอย่างนะครับตัวนี้ออกฤทธิ์ทั้งคุมและกำจัดโรคพืชสามารถยับยั้งการเกิดสปอร์และกำจัดเส้นใยเชื้อรานะครับตัวนี้หลังพ่นเนี่ยจะช่วยควบคุมโรคได้ทุกตัวเลยครับจะได้ง่ายว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนึกถึงชุด
ครับ
Headshot ได้เลย
ครับก็คือในมุมของพี่ยามเนี่ยเรามาทำที่ต้นนี้ที่บอกว่าพลีชีพเลยคือบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ยามแหมโอ้โหเอายาลามาบอกว่ามันดีแต่ทำไมต้นนี้มันตายเพราะว่าหนึ่งรักษาไม่ทันอันที่สองนะครับเรามาสำรวจต้นช้าเกินไป มันเน่ารอบโคนต้นแล้วแล้วใบเนี่ยเหลืองสักพักหนึ่งใบก็ร่วงเลยเพราะฉะนั้นหลักการแรกคือสำรวจให้ทันอันที่สองถ้าเราไม่รู้ว่าเชื้อรามันไปถึงไหนแล้วอะเราใช้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่ครับ
อันนี้ all in one เลยใช่ไหมใช้ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ใช่มีแค่ยาตัวเดียวนะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูดีกว่าข้างในมันมียาเท่าไหร่อย่างที่บอกครับว่าสภาพปัจจุบันเนี้ยฝนตก ค่อนข้างจะถี่มากเลยแล้วก็ทุเรียนออกมาหลายรุ่นทำให้ต้นเนี่ยมีสภาพโทรมพอโทรมปุ๊บโอกาสที่พวกเชื้อราจะเข้ามาทำลายแล้วเราเองเราก็ไม่รู้มันตัวไหนเนาะก็เลยแนะนำเป็นตัวที่มันคุมได้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยข้างบนคือตัวใบตัวต้นข้างล่างคือตัวระบบรากเอาพูดถึงตัวรากก่อนที่เราแนะนำให้ใช้เป็นตัวไหนครับเนี่ย
วันนี้แนะนำเป็นตัวนาวิกนะครับ
ครับ
นาวิกก็คือโพพาโมคาบวกเมทาเล็กซิลนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นยาที่สามารถฉีดได้ทั้งทางใบและทางดินนะครับช่วยเรื่องไฟทอปเทอร่าได้เป็นอย่างดีนะครับ
ก็ทั้งภาคใต้ทั้งภาคตะวันออกปีที่ผ่านมาที่พยายามไปนะครับแต่ละสวนเนี่ยจะต้องมีโพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์ซึ่งมันมีหลายรูปนะมีทั้งรูปที่เป็นน้ำกับรูปที่เป็นผงอันนี้รูปที่เป็นผงแต่ประสิทธิภาพก็ไม่ได้น้อยกว่าที่เป็นน้ำนะ
ใช่ครับ
ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ที่พี่ยามชอบคือมันใช้รักษา ดินได้ด้วยแล้วก็ใช้ทาแผลแล้วก็ใช้พ่นต้น
กำจัดเชื้อในดินรักษาโรคทางรากได้ด้วยครับทางโคนด้วย
ครับ อันนี้เจาะจงที่ไฟทอปธอร่าเลย
ใช่ครับ
ก็คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยในสวนทุเรียนเนี่ยไฟทอปธอร่าก็ยังเป็นสาเหตุของการต้นตายอยู่แล้วแหละรากเน่าโคนเน่าอันนี้ใช้ในดินนี่ใช้ยังไงครับ
ก็ผสมน้ำ200 ลิตรนะครับก็ใส่อัตรา200
ครับ
กรัมครับผม
ปีนึงเนี่ยมันจะมีชาวสวนว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องล้างต้นพี่ยามถามล้างต้นยังไงเขาบอกอ๋อเราก็เอายาเชื้อราครับเอามาละลายแล้วลงดินแล้วก็ปล่อยให้รากมันดูดขึ้นมาต้นอันนี้ถูกต้องใช่ไหมหลักการมันถูกต้องไหม
ก็ประมาณนี้เลยครับคำว่าล้างดินหรือล้างแปลงล้างต้นนะครับจริงๆแล้วก็คือเราควรจะทำหลังจากที่มีการเก็บผลผลิตไปแล้วตัดแต่งกิ่งแล้วเอาตัวเชื้อที่อยู่ตามกิ่งตามต้น
เออ เออ ครับ
ตามใบอ่ะ
ครับ
ที่เราเจอหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยออกไปให้หมดนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมีการ ผสมสารเพื่อจะฉีดพ่นทั้งทางใบกิ่งลำต้นและทางดิน
ครับ
ตัวโดยแนะนำเป็นทั้งตัวนาวิกแล้วก็ไซคอสบวกกับสารจับใบนะครับ
เออ
แล้วก็ก่อนพ่น ถ้าจะพ่นทางดินนะครับก็แนะนำให้รดน้ำก่อน
ครับ
เพื่อให้ดินมีความชื้นเพื่อให้ยาเนี่ยสามารถแพร่กระจายไปได้ทั่วทั้งทางดินแล้วก็ไปที่รากนะครับ
ครับเมื่อกี้ที่อัศวินปานบอกว่าในกล่อง Headshot น่ะมันได้ทั้งราทุกอย่างเลยครับไฟท็อปฟิวซาเรียมราใบติดทุกอย่างเลยจริงๆแล้วอ่ะมันประกอบด้วยสารทั้งหมด4กลุ่มด้วยกันอันเนี้ยนาวิกก็เป็นโพพามขาวไฮโดรคลอไรด์บวกกับตัวเมทาเล็กซิลอันนี้เก่งพวกไฟท็อปอีกตัวหนึ่งอันนี้ที่บอกว่าเป็นอีก2ตัวนะครับในนี้ ชื่อไซคอสแต่ข้างในครับ มันคือไดเมโทมอฟกลุ่ม40บวกกับ ไพลาโคโซบินกลุ่ม11ซึ่ง อันนี้เก่งราที่ เป็นราชั้นสูงนะครับพวกฟิวซาเรียมพวกราใบติดพวกแอนแทรคโนสพวกจุดสนิมเพราะว่าเวลาต้นทุเรียนนะครับพอรากอ่อนแอปุ๊บใบอ่อนแอราอะไรก็ไม่รู้มันก็ขึ้นมาได้หมดเลยเพราะนั้นเราก็ต้องใช้ตัวนี้อันนี้แนะนำว่าเป็นฉีดพ่นทางใบเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ครับ
ทางใบครับ
ทางดิน
ทางใบกิ่ง
อัตราใช้งาน
ลำต้นได้หมดเลยอัตราเหมือนกันครับอัตรา200
ครับ
กรัมต่อน้ำ200 ลิตร
คราวนี้ถ้าเราจะจัดโปรแกรมฉีดอ่ะพี่ยามคิดว่าถ้าเกิดเราตัดลูกปุ๊บอ่ะก็ล้างดินก่อน
ใช่
ครับ
ถ้าตัดต้นแล้วแนะนำให้ล้างดินโดยเฉพาะด้วยการใช้ตัวนาวิกนะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นการล้างต้น
ครับ ครับ
ก็แนะนำให้เป็นชุด Headshot นะครับก็จะมีตัวนาวิกบวกไซคอสเนี่ย
ครับ ครับ
อัตรานะครับอย่างละ200 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็ยังควรจะเพิ่มตัวสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบเข้าไปด้วยนะครับ
ครับ อันนี้เป็นอัปเกรดเนาะเป็นตัวอัปเกรด
ใช่ครับ
บางคนบอกว่าไอ้ทางใบเนี่ยมันควรจะฉีดตอนไหนหรือว่าฉีดเมื่อไหร่ปกติ ในมุมของชาวสวนน่ะ เมื่อก่อนถ้ามันไม่มีพวกเชื้อรามาเราก็ไม่ได้ฉีดแต่ปัจจุบันนี้เชื่อป่ะพี่ยามต้องฉีดทุก15วันเลยเพราะฝนมันตกแล้วฝนตกเนี่ยบางทีเราไปเดินดูใบนะยิ่งความชื้นสูงนะโหยราอะไรบางทีจุดดำๆมาแล้วบางทีจุดสลายก็มาบางทีจุดสนิมบางทีแอนแทรคโนสมาแล้ว
จริงๆแล้วการพ่นยาเชื้อรานะครับอันนี้ที่ฉลากก็จะเขียนไว้เลยนะครับว่า
ปัจจุบันนี้
สารป้องกันและกำจัดโรคพืชนะครับดังนั้นในตัวของคำว่าโรคพืชเนี่ย
ครับ ครับ
เราไม่ได้มีแค่คำว่ากำจัดดังนั้นต่อให้ไม่เป็นเราก็ควรจะต้องป้องกันไว้ด้วยเพราะว่าใบพืชของเรานะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเลยคือรอยแผล
ครับ
บางทีมีลมมามีฝนมาใบอ่ะเกิดการตีกัน
ครับ
อาจจะมีรอยแผลเล็กๆน้อยๆซึ่งเรามองไม่เห็นแต่มันเป็นรูที่พวกสปอร์เชื้อราต่างๆสามารถเข้าไปทำลายได้
ครับ
ดังนั้นเราก็ควรจะต้องฉีดยาป้องกันเชื้อราหรือสารป้องกันและกำจัดโรคพืชเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้แปลงของเราอ่ะปลอดภัยต่อโรคนะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนเนี่ยมันไม่มียาตัวไหนที่แบบว่าเก่งแล้ว ใช้แล้วหายพวกเชื้อราครับไปแปลงไหนแปลงนั้นมันต้องเจอกันทุกแปลงแหละเพียงแต่ว่าเราอ่ะจะ รักษามันทันหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
เราจะจัดการมันได้ทันทุกทีป่ะถ้าไม่ทันนะเราจะเสียหายมากกว่าที่เป็นนะครับบางทีเนี่ยบางแปลงอย่างที่บอกไปทั้งแปลงก็มีนะอย่างบางแปลงนี่พอเป็นปุ๊บเนี่ยเขาตัดต้นทิ้งเขากำจัดพวกความชื้นในดินทำให้ระบายน้ำออกไปแล้วก็หาพวกปูนขาวหาพวกยาลามาพ่นเลยเราต้องทันเวลาจริงรอไม่ได้เลยพวก โรครากเน่าโคนเน่านะครับไม่งั้นก็จะแบบพี่ยามเนี่ยปีนี้ ต้นแรกของฤดูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเนี่ยหลังจากจบคลิปกับ อัศวินปานเดี๋ยวพี่ยามต้องไปจัดการล้างดินซะหน่อยแล้วนะครับผมก็
ครับ
อยากให้เพื่อนชาวสวนนะครับ นำเอาไปปรับใช้แล้วก็เรื่องของการซื้อยานะครับเดี๋ยวนี้ยาลาเนี่ยอาจจะมีคนบอกว่าไอ้ตัวนี้นะได้ทุกชนิดเลยครอบจักรวาลเราต้องรู้ว่าข้างในเขาเป็นยาอะไรเหมือนอย่างที่พี่ยามมาอธิบายกับอัศวินปานแต่มาเคมีเนี่ยพี่ยามจะบอกเลยว่าข้างในมันมีอะไรบ้างฉลากถูกต้องไหมการใช้งานเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นความต้องการของทางเพจยามนะครับแล้วก็ทางไซมาเคมีที่อยากให้เกษตรกรทุกคนนะครับ ทำแล้วว่ามันได้ผลผลิตที่มีคุณภาพเพราะทำทุเรียน ลงทุนสูงนะ
ใช่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ